สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับไอ้ส่งสาวนุชพาแซ่บครับผมกับผมไอ้เสี่ยงต่อนะครับเนาะ
สวัสดีครับ แล้วก็ผมแมนซ่าเด้อครับ
มื้อนี้อันสาวนุชเล่าไอ้ลาป่วยนะครับเล่ามากินบ่ได้เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดเป็นหน้าที่ของผมสองคนนะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มีไอ้แกงปลาครับแกงปลาคอใหญ่จากไอ้
ครับผม ครับ
แถวบ้านเลยล่ะครับ
ครับ
แซ่บๆครับผมผักหลายๆครับผม
ไข่ล้นๆเลยครับนี่เห็นบ่ครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆครับผมอ่ะ มาแซ่บกันเลยครับพี่น้องครับ
ครับผม เอาเลยครับ อันนี้ขอบอกก่อนนะครับ อันนี้แก้คาวนะครับ บ่แนะนำให้กินนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ก็อายุเกิน18แล้วเนาะครับ กินได้ครับผม เอาเด้อครับ
ไปลงมือก่อนแล้วครับผม กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม
ครับผมแซ่บๆครับบัดนี้ โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับพี่น้อง
อืม
ครับ เอาไข่ก่อนเลยครับเทื่อแรกครับ เอาไข่ก่อนเลย ครับ
อัน ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับไอ้ถ้าว่าเสียงรบกวนนะครับเนาะไอ้ ผมไอ้อยู่ในห้องเช่านะครับผม
ครับผม
มื้อนี้เป็นวันหยุดครับผม
ตอนนี้อยู่หน้าห้องครับถ่ายอยู่หน้าห้องครับก็เสียงมันสิดังแหน่จักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าพี่น้องเขาหลายทางนี้นะครับ ห้องเช่าเนาะก็รู้เนาะครับเป็นจั่งใด
อืม
โอ้แซ่บครับ คือ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายวิธีต้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่มื้อนี้บ่ทันเอาก่อน
อืม ไข่เต็มที่เลยครับผม
โอ้ ไข่หล่นเลยครับ
อืม ของแสบมาอยู่ไหนครับพี่น้อง อ่า ของแสบมาอยู่ไหนครับ
ข้าวกับผัก
อ่า
อิหยังวะ เออ
นี่แหละครับผมปลาคอเนาะ ของแสบมาอยู่ไหนครับ ใส่ปลาครับผม อืม ผมกำลังดี
เอา จำไปแล้ว เอิ้นหยังครับนี่บักถั่วพูบ่แม่นบ่
นั่นครับผม
เออครับ กินครับ เอาเลยครับเลยครับกินตอนเบิ่งเป็นจั่งใดนี่เนื้อ กินแต่ไข่ดูแหล้ว อืมครับ คือพี่น้องคือแฮง แซ่บ ไข่ ไข่ บ่ทันหมดครับไข่หลายแรง พริกหัวปลานะครับ <laughs> นี่เนื้อมันอยู่นี่ครับ นี่ นี่มีแต่เนื้อมาเลยครับ โอ้ตอนใหญ่ๆเลยครับ นี่ ของแซ่บครับ
แกงปลาคอครับผม เสียงรถแล่นหลายครับผมพี่น้อง บ้านอยู่ติดทางครับผม
เน้นๆครับ เนื้อเน้นๆ ละลายในปากครับ
กระดูกบ่ครับ
เนื้อครับ เนื้อละลายในปาก เนื้อปลาได้ครับ อันนี้บ่ได้เอากางออกนะครับ มัน ก็เลยมีอันนี้กางแหน่จักหน่อย
ค่อยๆไป ข้าวมาก่อนนะครับพี่น้อง หิวข้าวหลายครับ กำลังเลิกงานมาครับผม เหลือส่ำนี้ครับ กล่องข้าวน้อยขาแม่
นะผมขอบัดนี้ ด้วย จำนะครับ
บัดนี้เสียงสิขาน้องเด้บัดนี้
บัง <laughs> บังสายนะครับ ตัวนั้นจังบอกกันไหม <laughs> เอาไปก่อนครับหิว หิวแห้งพี่น้อง
กินข้าวก็บ่อิ่มครับมื้อนี้ข้าวมาก่อน เหลือแต่ก้าง
แล้วครับก็ มีส่ำนี้แหละครับเบิดแล้วครับ
ครับ
ข้าวก็เบิดติ๊บแล้วครับ <laughs> กองขอหน่อย
ครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ